สวัสดีชาว Mir 4 ที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้ผมมีอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะ ตั้งแต่เล่นเกมนี้มา ก็สามารถที่จะสร้างมันขึ้นมาได้แล้ว แล้วก็คิดว่าอยากจะสร้างไปพร้อมกับทุกๆคน เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากมากๆ ไอ้เจ้านั่นเนี่ยมันมีชื่อว่า Artifact นี่เลย แล้วเจ้าของชิ้นเนี่ยมันแจกมาตั้งแต่กิจกรรม login สมัยนู้น 3-4 เดือนที่แล้ว เพิ่งมีโอกาสได้ทำ แล้วจะบอกว่าของเนี่ยมันหายากโคตรๆนะครับ <laughs> มีใครคลิกเข้ามาดูบ้างว่าการจะ craft artifact ขึ้นมาได้1ชิ้นเนี่ยมันใช้ของอะไรบ้าง เนี่ยอันนี้คือของที่มันใช้นะ และสิ่งที่มันหายากที่สุดเลยก็คือเจ้าตัวนี้แหละ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะจะสร้างอะไรก่อน แต่ผมอ่ะเลือกที่จะสร้างคทาก่อนละกัน คทาเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่แบบ คือถ้ามันสร้างออกมาแล้วมันสามารถถือได้แบบอย่างที่ในรูปเป็นเนี่ย มันคงจะเท่มากๆนะทุกคน แต่ยังว่าแล้วพักหลังเนี่ยมันสามารถที่จะหาได้ง่ายขึ้นแล้วไอ้เจ้าหินก้อนนี้นะ เพราะว่าการจะคราฟมันขึ้นมาได้เนี่ยมันใช้ แร่ก็คือแร่พวกนี้แหละ เนี่ยพวกหินพวกเนี้ย นี่คือวัตถุดิบที่มันใช้นะ ถ้าเราคลิกเข้ามาดูที่เจ้าหินตัวเนี้ย นี่คือมันใช้วัตถุดิบเดียวกับการสร้างอาวุธเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณมาสร้าง artifact แดงเนี่ย แปลว่าทรัพยากรที่คุณจะไว้ใช้สร้างอาวุธมันก็จะหายไปด้วย และปัจจัยที่ควบคุมเจ้าหินก้อนนี้มันก็คือเจ้าคริสตัลสีแดง ใครที่ไม่ค่อยลงเรดนรก ใครที่ไม่ค่อยไปพื้นที่ปราบปราม ใครที่ไม่ค่อยไปลับแล เนี่ยมันจะหายากมากๆ แล้วอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญก็คือการลงท้าดวลเผ่า ก็มีโอกาสที่จะได้สีแดงมาเลย โดยส่วนตัวเนี่ยเจ้าหินพวกนี้มันไม่ได้ซีเรียส แต่ซีเรียสเรื่องคริสตัลสีแดงมากกว่า เพราะว่ากว่าจะได้มาสมมุติว่าถ้าคุณอยากจะ craft จากฟ้าขึ้นมาเป็นแดงแบบนี้ โคตรยากนะครับทุกคน เนี่ย เห็นไหม มันใช้แป้งแล้วก็น้ำอมฤตไอ้เจ้าสิ่งนี้มันทำให้สองสิ่งนี้ของผมเนี่ยแห้งเหือดไปตามๆกัน เส้นทางการได้มาแป้งนับหมื่นเกือบ 20,000 น่ะ กว่าที่ผมจะได้ผมต้องลงไปแลกที่ลับแล ลงไปแลกที่จตุรัสหรือแม้แต่ร้านค้าแคนเนี่ยผมก็กดมาจนเต็มแม็กนะทุกคน จนแบบไม่เหลือแล้วแต้มแคนนะตอนเนี้ยหมด เหรียญโบราณก็ไม่เหลือแต้มแคนก็ไม่เหลือ จะบอกว่ามันใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานพอสมควร แต่ถ้าใครที่มีโอกาสได้ไปหอคอยมังกร ไปสำรวจไปพื้นที่ปราบปรามโอกาสที่จะได้เนี่ยมันก็จะไวขึ้น เพราะว่ามันไม่ได้ แบบหายากเหมือนแต่ก่อน รวมไปถึงเหล็กมังกร เหล็กมังกรเนี่ยเขาก็ปรับลดในส่วนของไอ้ที่ว่าเราไปแลกที่หมู่บ้านวิญญาณที่ราบสูง อันนี้ผมก็อาจจะต้องเหาะไปแลกเหมือนกัน เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะพอไหม แล้ววันนี้ผมได้ทำการคราฟขึ้นมาเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้ว พร้อมที่จะตีแล้วทุกคน เนี่ยมันขาดอีก 25 ก้อน <laughs> เชื่อไหมว่าอันเนี้ยผมสามารถ craft ขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ใช้ทองแล้วก็ไม่ได้เติมใดๆเลย มันสามารถ craft ขึ้นมาได้เลย แต่เจ้าส่วนเนี้ยไม่พอนะครับทุกคน ผม craft มาแล้วมันได้ประมาณ 400 กว่าก้อน ผมต้องไปกดในตลาดอีก แต่ดีใจมากๆที่ตอนนี้ตลาดมันเป็นแบบรวม มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยของเนี่ยมันมีให้ช้อปปิ้งอยู่ตลอดเวลาเลย เหมือนเราเข้าแอป Shopee หรือว่า Lazada ประมาณนั้นนะ อยากช็อปอะไรมีหมดเลยทุกคน มันดีมากๆ แต่ว่าดึงให้เร็วนะ ของถูกๆเนี่ย พอมันมาปุ๊บ คนดึงไปต่อหน้าต่อตาเราเลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นดูให้ดีๆ แบบของมันออกไวมาก เดี๋ยวเรามาสร้างไปพร้อมกันเลยดีกว่า นะ artifact แดงชิ้นแรกในชีวิตของผม ปุ๊บ นี่ทุกคนได้มาแล้ว หลังจากนั้นเราก็ไปดูว่าที่เราจะต้อง craft ขึ้นมาเนี่ย เห็นไหม เรามี2อย่างแล้วนะ ขาดแค่แปนแดง แปนแดงตัวเนี้ยมันใช้สร้างอาวุธและเหล็กมังกรไม่พอ แต่ผมคิดว่าถ้าเราไปแลกที่หมู่บ้านวิญญาณที่ราบสูงเนี่ย พอแน่นอน เดี๋ยวผมเดินไปเอาแปนแดงแป๊บหนึ่งนะทุกคน นี่ artifact ชิ้นแรกของผมอ่ะ ต้องดีใจสิ กว่าจะได้มาถึงแม้มันจะบวก status จากเดิมเนี่ย ไม่ได้เยอะมาก <laughs> แต่ก็อยากจะมีไง อ่ะแปนแดงโอเค นี่ได้มาแล้ว จากนั้นเราจะไปที่หมู่บ้านวิญญาณที่ราบสูงนะ เพื่อไปแลกกับเจ้าสุมาซอนนะ เอาไข่ไฮด้าไปแลกนั่นเอง แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าสุมาซอน พ่อบิดาแห่งน้ำแข็งแล้วนะ นี่เลยสิ่งที่เราจะต้องทำการแลก พอไหมเนี่ย80เฮ้ย พอทุกคนพอเหลือเฟือ พอที่จะสร้าง artifact แดง นี่เลย ปั๊บ พอไหม นี่530อย่างโหด เอาแล้วนะ สร้างได้แล้วนะ สัญลักษณ์ขึ้นแล้วนะ ทีนี้เรามากดดูก่อนว่าถ้าเกิดเราสร้างตัวเนี้ย มันจะบวก status เพิ่มขึ้นไปจากเดิมเท่าไหร่ Crit damage reduction ก็คือลด damage crit อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะสำหรับสายที่แบบ อยากไปเล่นสายป้องกันน่ะ ถ้าคุณทำ crit damage ลด crit damage ได้เนี่ย คุณจะยืนได้นานมากๆ แล้วก็ all damage reduction เพิ่มไปอีก 3.2% เพิ่มเยอะอยู่นะทุกคน โอ้แล้วก็ CP เพิ่มไปอีก 471 เอาแล้วนะ ผมจะทำการสร้างแล้วนะ ชิ้นแรกของผม อุ้ย นี่สร้างแล้ว โอ้โห เฮ้ยไฮโซมากทุกคน มันขึ้นแบบนี้เลยอ่ะ นี่ 471 ตรงตามปกเป๊ะ นะไม่บิดเบี้ยว ทีแรกว่าจะไปฟ้องสคบแล้วนะ ด้วยความที่มันชอบโฆษณาเกินจริงเกมเนี้ย ไอ้เจ้าของที่อยู่ในเลสเนี่ย ไม่เคยได้ตั้งหลายชิ้นนะ <laughs> มีใครเคยได้บ้าง <laughs> เอาละครับทุกคน artifact แดงของผม สีแดงแล้ว แล้วถ้าเกิดเราจะตีบวกเนี่ย มันสามารถที่จะ ตีบวกได้แบบไม่แตกไหม อึบ อ๋อ อันนี้มันแค่เพิ่มเปอร์เซ็นต์อีก 5% เราต้องใช้หินแดง แต่ทีเนี้ย มันต้องมีหินกันแตกด้วยนะ ถ้าเราจะตีบวก อู้ยากอะทุกคน ผมก็เลย เดี๋ยวกลับไปที่ อันนี้ดีกว่าปราสาทบิชอนอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าผมต้องไปแลกไอ้มังกรแดงด้วย วันนี้กะว่าจะผสมสัตว์ทองให้ทุกคนได้ดู แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้จริงไหมนะ เดี๋ยวเรากลับไปที่ปราสาทบิชอนกัน อ่ะ กลับมาที่ปราสาทบิชอนแล้วนะครับ และสิ่งที่ผมจะทำการแลกต่อมาเนี่ยก็คือเจ้าไอ สัตว์แดง นะใช่นี้ไหม ไม่ใช่นะครับ กล่องไหนเฮ้ อ๋อโอเคนี่แหละ Spirit Stone นี่นะ ปึ๊บ ปลดผนึกมันลงไป combine เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมเร่ง speed มันไปก่อน จากนั้นเราก็ลงผนึกแล้วก็ สิ่งที่จะทำต่อมาเลยก็คือ ดูนี่นะเราจะทำการ สุ่มสัตว์วิญญาณเพื่อดูว่ามันมีโอกาสที่จะได้ไอ สัตว์แดงเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวบ้างไหมเราจำเป็นจะต้องใช้สัตว์แดงอีกประมาณ3ตัวนะครับรวมกับกล่องที่ลงผนึกไปเมื่อกี้2ตัวถ้าเราได้จากตรงนี้มาเนี่ยก็โอเคเลย จะสุ่มได้ทั้งหมด1รอบนะไป รอบที่1ผ่านไป รอบที่2อึ๊บ เอ้ยได้ว่ะได้มาแล้วเนื้อหนึ่งวัตถุดิบนะ ปั๊บ เฮ้ยได้มาแล้วปีศาจเขาเพลิงแต่ว่ามันซ้ำนะตัวนั้นเท่ากับว่าครบแล้วนะ เดี๋ยวดูว่าวันนี้สัตว์แดงเนี่ยจะมาไอ้ไม่ใช่สัตว์ทองเนี่ยจะมาไหม <laughs> ถ้าไม่มาต้องไปลุ้นตอนที่กิจกรรมเตาทองมาอีกหนึ่งรอบ แต่ไม่ว่าจะมาอีกกี่รอบก็ยังไม่เคยได้ เฮ้ยแบบแต่ว่าทุกครั้งที่แบบเราจะผสมเนี่ยมันก็มีความหวังนะทุกคนถึงแม้มันจะเป็นความหวังที่แบบลิบหลี่มากๆอ่ะ แต่มันก็คือความหวังไง โอเคหมดแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปดูว่าอีก2ตัวที่เหลือของเราเนี่ย มันจะได้อะไรผมจะเร่งเลยนะ โอ้โห 4,000 นะทุกคน แล้วแบบมีคนกดสนับสนุนแค่2คนเอง เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งหลายๆคนในแคนเนี่ย น่าจะยังไม่ตื่น เดี๋ยวนะผมเดินไปดูก่อนว่าผมมีหินกันแตก artifact แดงไหมเผื่อว่าจะได้ตีบวกขึ้นมา มันต้องเป็นหินลักษณะไหนเฮ้ ผมก็จำไม่ได้นะไอหินกันแตกแดงเนี่ย แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นหินตีเอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้คือหินตีบวกแล้วอันนี้คือหินกันแตกโอเคเฮ้ยตีได้อะทุกคน แต่ทีนี้การตีขึ้นมาเนี่ย มันใช้อะไรวะ artifact นี่ แล้วก็ยัดตัวนี้เข้าไปอันนี้คือหินกันแตกใช่ไหมแล้วก็เพิ่มโอกาสอ่ะ เพิ่มโอกาสนี้ใช้500,000โอเคนี่อันนี้คือหินกันแตกใช่ไหมไม่แตกใช่ไหม <laughs> เอาแล้วสิเฮ้ย เดี๋ยวนะ Danger Zone อันนี้คือ save เดี๋ยวนะ <laughs> ผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นเมนูภาษาไทยแป๊บหนึ่ง รู้สึกเสียวๆอ่ะ อ่ะทีนี้เราตีบวกได้อย่างสบายใจละ เสริมพลัง artifact แดงนี่ช่วงอันตราย อ้าว แล้ว อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้คือ จะป้องกันอุปกรณ์ของคุณไม่ให้ถูกทำลายโอเคถูกแล้วทุกคนแล้วเราก็ใส่ น้ำมันแห่งมังกร epic เพื่อเพิ่มโอกาสสำเร็จไปอีก 5% ไป อ้าวไม่ติด แล้วก็ไม่แตก แล้วก็หมดแล้วเหล็กมังกร ว้า ทีนี้เรามาลุ้นสัตว์แดงดีกว่าปลดผนึก อึ๊บ อ่ะโอเคตามนั้นแหละ เปิดแล้วนะขอให้ซ้ำนะอีก2ตัวถ้าซ้ำเนี่ยสามารถผสมได้เลย ปึ๊บ เฮ้ยซ้ำไหมทุกคน ซ้ำแหละ คลับคล้ายคลับคาว่ามันซ้ำนะ ซ้ำไหม อ้าว ไม่ซ้ำหนึ่งตัว ลีโอแคทคุณ มันทำอะไรได้อะตัวนี้ หลบหลีก critical ลดความเสียหาย PVP แล้วก็ลดความเสียหายจากบอส เพิ่มความต้านทานการล้ม เร่งเวลาการเก็บรวบรวม เร่งเวลาขุดเหมือง อันนี้คืออะไร โอเคอะกดอัญเชิญก่อนแล้วกัน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ผสมนะครับทุกคน โอกาสที่เราจะได้เนี่ย ดูสิ เพื่อเอาฟ้าเนี่ยไปผสมแดงอีกหนึ่งตัว อึ๊บ อ่ะ ลุ้นไปพร้อมกัน สัตว์ทองจะมาไหมรอบเนี้ย เฮ้ยอย่า อ้าว ได้ฟ้าเยอะอยู่ นี่ เอ้ย สุดท้าย ปั๊บ อ้าว ลุ้นไปพร้อมกันทุกคน ดูว่าจะได้ไหมกี่แถว 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค ปึ๊บ เอ้ย ไม่ออกอ่ะ ไม่ออก อีกนะ อึ๊บ ไม่ออก เอ้ย อ้าว หมด อึ๊บ ไม่ออกทุกคน เฮ้ย ทีนี้เตามันจะแตกอ่ะ ผมอยากเอาให้ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวนะ เราต้องกลับไปที่หมู่บ้านวิญญาณที่ราบสูงเพื่อไปแลกเจ้าเนี่ยกับกิฟฟอร์ดม้าสีเข้ม ดูแล้วกันว่าความเกลือของเกมนี้มันเกลือขนาดไหน อันนี้น่าจะได้อีก2ตัว พอดีเป๊ะเลย เอามาผสม ปลดผนึกลงไป อืดเร่งเลยครับ นี่ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการผสมมันขึ้นมา นี่ โอเค จึ๊บ ปั๊บ นี่ เปิดแล้วนะ เฮ้ย ดูดิ ต้องซ้ำนะ ถ้าไม่ซ้ำเนี่ย ไปต่อไม่ได้ ซ้ำอ่ะทุกคน ซ้ำแล้ว จะผสมแล้วนะ นี่คือสัตว์ที่ผมซ้ำอยู่ทั้งหมด เอ้ย เอาไง <laughs> โอ้ย เดี๋ยว เราต้องเรียงจากแบบสัตว์ที่กากที่สุดนะ <laughs> ไปหาสัตว์ที่เก่งที่สุด เอาเป็นบองบองแล้วกัน แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ สุดท้ายตามด้วยตัวนี้นะ <laughs> <laughs> เอาละนะเอ้ยหลับตาแล้วก็อธิษฐาน ปึ๊ด อึบฟึบ เอ้ย โอ้ ไม่ได้สัตว์ทองทุกคนแต่ว่า มันได้ตัวที่ไม่ซ้ำมา ก็ยังดีนะวันนี้ได้ตัวใหม่2ตัวเลยอะ คาก้าใช่ไหม ตัวนี้เป็นสายป้องกันนะทุกคน ลดความเสียหาย critical 40% เลยอะ แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับจาก monster ลดความเสียหายจากบอส โอ้โหตัวนี้ถือว่าดีมากๆนะเนี่ย โอเคถึงไม่ได้สัตว์ทองแต่ว่าก็ได้ตัวใหม่ ได้มาถึง2ตัวด้วยกันเดี๋ยวผมจะต้องไปจัดแจงเจ้าสัตว์ใหม่ตัวเนี้ยเพราะว่ากะว่าจะเอาขึ้นมาใช้แทนแต่ไม่รู้ว่าจะใช้แทนตัวไหนนะตอนเนี้ย เพราะไอ้5ตัวที่ใช้อยู่เนี่ยมันก็คือดีก็ต้องดูอีกทีนึงเดี๋ยวต้องมานั่งไล่ดูอีกทีนึงสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย